ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังนะครับ กลับมาพบกันอีกนะครับ กับการแถลงข่าวหรือการรายงานข่าวประจำเดือนนะครับ ของทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงต้นปีนะครับ ที่จะต้องมีการมารายงานนะครับ ข้อมูลต่างๆให้กับทางผู้ชมและก็ผู้ฟังนะครับ ได้รับทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.นะครับ สำหรับในเรื่องของงานด้านปราบปรามการทุจริตนะครับ ทั้งปีนะครับ เรามีการตรวจรับคำกล่าวหา หรือมีการร้องเรียนกล่าวหาเข้ามาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ทั้งหมด สามสิบหก เรื่องด้วยกันนะครับ ซึ่ง สามสิบหก เรื่องนี้เราได้ดำเนินการตรวจรับไปหมดแล้ว ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราไปดำเนินการเอง สอง นะครับ ส่งหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ สาม นะครับ ส่งพนักงานสอบสวนหรือปปท.นะครับ ในเรื่องที่เข้าลักษณะหรือเข้า เงื่อนไขตามที่ทางสำนักงานปปช.เราได้กำหนดไว้ นะครับ ซึ่งก็ ตรวจรับเรื่องร้องเรียนในระหว่างปีของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยทั้งสิ้นหมดเรียบร้อยแล้ว สำหรับเรื่องของการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยที่เราจะรับไปดำเนินการในปีงบประมาณ หกเจ็ด นี้นะครับ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบหก เรื่องด้วยกัน ใน ยี่สิบหก เรื่องนี้ เป็นการ รับโอนมาจากจังหวัดอื่นนะครับ ตาม นโยบายหรือแนวทางในการบริหารจัดการคดีนะครับ จำนวนทั้งสิ้น หก เรื่องด้วยกันนะครับ ก็ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบเดิมนะครับของทาง สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเรื่อง ในเริ่มต้นของงบประมาณเนี่ยในการบริหารจัดการในเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทั้งสิ้น ยี่สิบหก เรื่องครับผม สำหรับเรื่องไต่สวนนะครับ ไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับ เรามีทั้งสิ้นนะครับที่อยู่ในขั้นตอนต่างๆเนี่ย สิบสาม เรื่องด้วยกัน ก็จะเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างเสนอผู้ ผู้บังคับบัญชานะครับ จากเดิมที่รายงานเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หก เรื่องนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการของพนักงานไต่สวนนะครับ เจ็ด เรื่องนะครับ รวมแล้วทั้งสิ้น สิบสาม เรื่อง เจ็ด เรื่องนี้ก็คือลดลงจากเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้ว มีทั้งมีที่ อยู่ระหว่างดำเนินการ เก้า เรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นการรายงานเบื้องต้นของเดือนนี้นะครับ ส่วนภารกิจทางด้านการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับเราก็มีอยู่ด้วยกันสามด้านด้วยกันนะครับนะครับก็คือการตรวจสอบปกติยืนยันเชิงลึกนะครับในส่วนของปกตินะครับปีนี้ที่เรารับไว้ดำเนินการนะครับของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็คือทั้งสิ้นสิบเอ็ดบัญชีด้วยกันนะครับแล้วก็มีเรื่องยืนยันเนี่ยสิบหกบัญชี นะครับสำหรับตรวจสอบเชิงลึกเนี่ย ปีงบประมาณหกสิบเจ็ดเนี่ย เรารับโอนบัญชีจากจังหวัดอื่นนะครับใน การบริหารจัดการงานของสำนักงานเรานะครับจำนวนหนึ่งรายสองบัญชีซึ่งอยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ ส่งข้อมูลกันนะครับแล้วก็ตรวจสอบ ต่อไปนะครับในส่วนของเชิงลึกนะครับมีหนึ่งรายจำนวนสองบัญชีด้วยกัน สำหรับภารกิจสำคัญอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านเรื่องของการป้องกันการทุจริตนะครับต้นเดือนตุลาคมนะครับวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราได้รับแจ้งจากศูนย์ ซี ดี ซี ของเรานะครับซึ่งเป็นศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับตั้งโดยหน่วยงานกลางของเรานะครับก็ได้มีการรายงานนะครับเบาะแสนะครับเกี่ยวกับการชำรุดบกพร่อง ของถนนนะครับพบว่าผิวการจราจรเนี่ยมีรอยหลุดล่อนนะครับ จากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ของปปช.เราเองเนี่ยนะครับก็พบว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการก่อสร้างเสริมผิวถนนคอนกรีตเสริมเหล็กด้วยยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับหมู่ที่สิบสี่ตำบลแสวงหานะครับ สถานที่ก่อสร้างนะครับจากสะพานคอนกรีตเหล็กถึงบ้านผอ.วิเชียรนะครับขนาดความกว้าง สามเมตรนะครับด้วยงบประมาณทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับพบว่ามีปัญหาในเรื่องของสภาพผิวการจราจรที่หลุดล่อนนะครับทางปปช.นะครับได้เข้าตรวจสอบแล้วก็เข้าพบเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งให้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงนะครับพร้อมทั้งให้ ทางหน่วยงานนั้นนะครับที่รับผิดชอบเนี่ยรายงานให้ปปช.ทราบ ภายหลังจากมีการแก้ไขแล้วด้วยนะครับพร้อมทั้งนี้นะครับทางปปช.จังหวัดอ่างทองของเรานะครับก็ได้ขอเอกสารเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวเพื่อมาตรวจสอบ ตรวจต่อไปนะครับ สำหรับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับทางปปช.อ่างทองของเรานะครับร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับโดยมีนายสุรินทร์นามอยู่นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมประชุมหารือแก้ไขปัญหาอุปสรรคแล้วก็แนวทางในการขับเคลื่อนหลักสูตรดังกล่าวนะครับ ในส่วนของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานะครับทางปปช.จังหวัดอ่างทองก็มีการ ประชุมวางแผนเพื่อยกระดับ ไอ ที เอ นะครับ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวแสงมณีมีน้อยนะครับ ท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองของเรานะครับ เป็นประธานประชุมในที่ประชุมนะครับ ณ ห้องประชุมขุมทรัพย์นะครับ ความรู้จังหวัดอ่างทองครับ โดยมีการแลกเปลี่ยน เพื่อวางแผนหรือวางแนวทางนะครับ ในการประเมินคุณธรรมประจำปีนี้ต่อไปนะครับสำหรับ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางปปช.อ่างทองก็ได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดอ่างทองนะครับ ในการขับเคลื่อนหลักสูตรการ หลักสูตรต้านทุจริตการศึกษาเช่นกันนะครับ โดยมีท่านชัยเดชหลีกประโคนนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการแล้วก็หลักสูตรดังกล่าว ร่วมประชุมหารือกับทางปปช.อ่างทองนะครับ แก้ไข พิจารณาถึงปัญหาอุปสรรค แล้วก็แนวทางในการดำเนินการของประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการดำเนินงานการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคมในเดือนถัดไปนะครับ ทางปปช.อ่างทองก็จะได้นำข้อมูลต่างๆในการปฏิบัติงานมารายงานให้ทางผู้ชมและผู้ฟังทราบอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ